จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าพร้อมกับเตรียมขอรับการสนับสนุนฝนเทียมเพื่อที่จะลดปริมาณการเกิดไฟป่าด้วยค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่ติดตามแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบนโยบายแก่กำลังพลและผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในเขตพื้นที่อำเภอฮอดและอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกล่าวว่าการบริหารจัดการของจังหวัดเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินการเร็วขึ้นเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยได้ระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนมาช่วยกันสะท้อนความคิดเห็นชี้เป้าและให้คำแนะนำถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาในส่วนที่ยังดำเนินการไม่ครอบคลุมค่ะพร้อมทั้งขยายผลลงมายังผู้ปฏิบัติงานในแต่ละพื้นที่
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดเชียงใหม่โชคดีส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ธรรมชาติเข้ามาช่วยเหลือในการลดการเกิดไฟป่า แต่ว่าปีนี้ครับจะต้องมีการเตรียมความพร้อมรองรับในกรณีที่ธรรมชาติไม่เอื้ออำนวย โดยจะใช้วิธีเลียนแบบธรรมชาติครับ ซึ่งได้มีการประสานกับกรมฝนหลวง ให้หาวิธีทำฝนเทียมมาตกในช่วงหน้าแล้ง อาจจะเป็นทุกๆสองสัปดาห์หรือตามความเหมาะสม เพื่อทำให้ดินเกิดความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่อง และให้การจุดติดเชื้อเพลิงเกิดขึ้นได้ยากที่สุด ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ตั้งใจจะช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือให้ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์มากที่สุดเลยล่ะครับ